สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Transfer Talk นะครับ ประจำวัน อังคารที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของตลาดนักเตะของเชลซีนะครับ ก็เป็นบทสรุปนะครับ ในตลาดช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ ก็ได้ปิดฉากลงไปแล้วนะสำหรับตลาดนักเตะใน ช่วงซัมเมอร์นะ สองพันยี่สิบ นะที่ปิดตัวลงอย่างเป็นทางการนะเมื่อเวลาช่วง หกโมงเช้านะ ถ้าตามเวลาเมืองไทยนะประมาณ หกโมงเช้านะครับ ก็ได้ปิดตัวลงไปแล้วนะครับ ห้า ตีห้าหรือ หกโมงประมาณนี้ราวนี้ เพราะว่าบทสรุป มันจะมี ดีล ส่งท้ายอะไรแบบนี้ก็คือ หกโมงอะไรนะครับ คือ คือข่าวของ Sky Sports หรือข่าวทาง บี บี ซี ที่รายงานปิดท้ายนะครับ ที่นักเตะย้ายไปช่วงท้ายๆเลยก็คือโรเบน ลอฟตัสชีของเชลซีเรานะครับ ที่ ได้ย้ายไปอยู่ฟูแล่มนะครับก็แบบยืมตัวนะครับ คือเป็นช่วงสุดท้ายเลยนะ คือมันเป็นเอกสารเรื่องต่างๆนะก็ทันนะครับ พอดี ก็เป็นรู้สึกจะเป็นราย สุดท้ายเลย เพราะว่ามันมีก่อนนั้นนะก็อย่างโทมัสปาเตนะที่ย้ายไปอาร์เซนอลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อเล็กซ์เตเลส ไปอยู่แมนยู คาวานี่ไปแมนยูอะไรพวกเนี้ยครับ ก็ราวๆนะนะสำหรับ ตลาดทีมอื่น แต่เรามาพูดของเชลซีแล้วกันนะครับ คือผมได้แค่สรุปมานะครับ เอาแบบแค่ทีมใหญ่นะที่ ในชุดทีมชุดใหญ่นะที่เชลซีได้ได้มานะครับ กับย้ายออกไปนะครับ ก็มันจะมีบางคนด้วยนะครับ เล็กๆน้อยๆอย่างพวก มาลองซาเนี่ยต้องดูอีกทีนะว่าย้ายไปจริงๆหรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีข่าวว่า กำลังไปตรวจร่างกายกับทางปอร์โต้หรือบินไปทาง บินไปที่โปรตุเกสอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวดูนะครับว่า บทสรุปแล้วจะได้ย้ายหรือเปล่านะครับ ก็คือได้เห็นนะครับว่าเห็นข่าวว่ามัน ได้ย้ายไปปอร์โต้นะ แต่ยังไม่ได้มีประกาศนะว่ามาลองซาเขาย้ายไปนะ แต่ว่า ไอ้รายอื่นๆแบบอย่างบาร์คลี่นะครับ บากาโยโก้เพิ่งย้ายวันนี้แล้ว บา บากาโยโก้ แล้วก็ลอสบาร์คลี่ก็ก่อนหน้านั้นนะ ประมาณวันสองวันนะที่ ย้ายไปวิลล่าแล้วก็โอ้โหโชว์ฟอร์ม ในเกมที่ถล่มลิเวอร์พูลนะ ที่วิลล่าถล่มลิเวอร์พูลไป เจ็ดสอง ก็ ก็คือเอาง่ายๆวันอาทิตย์เนี่ยผมเชื่อแล้วเป็นสกอร์ที่ช็อกตามๆกันทั้งทั้งโลกนะครับ โลกฟุตบอลเนี่ยนะครับ ทั้งแมนยูทั้งลิเวอร์พูลนะ แต่ว่าก็ทุกอย่างเนี่ยครับคือเสน่ห์และสีสันของพรีเมียร์ลีกนะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือที่ลีกอื่นไม่มีก็คือเสน่ห์แบบนี้นะครับ โอเคครับที่ย้ายออกก็ดาวิเดสปาคอสตานะเขาย้ายไปสักพักแล้วนะ ก็มิชีบาโชยี่นะ กับคริสตัลพาเลซนะครับรูเบนลอฟตัชชีก็อย่างที่บอกครับคือเป็นย้ายในช่วงโค้งสุดท้ายเลยครับ ช่วงชั่วโมงสุดท้ายนะครับของตลาดนะครับที่ย้ายไปอยู่กับ ฟูลแลมนะครับ ส่วนย้ายเข้าเนี่ยคือตามจริงมีเจ็ดคนนะครับคือคือ คือแปดคนด้วยซ้ำนะคือผมเอาง่ายๆคือเอาไม่รวมแล้วกันครับมาลองซากับทางซาเวียเอ็มบูยัมบ้าก็คือคือเชลซีไม่ได้ดึงมาแบบเอามาเป็นตัวจริงในชุดใหญ่อะไรประมาณนี้ไม่ได้ดึงมาติดทีมชุดใหญ่อะไรประมาณนี้ครับคือแบบ อย่างอีกคนนึงเอ็มบูยัมบ้าเนี่ยคือเป็นดาวรุ่งนะครับก็อยู่ในทีมเยาวชนของเชลซีไปส่วนมาลองซาเนี่ยคือเชลซีตั้งใจ ดึงตัวมาฟรีนะครับคือเซ็นฟรีแล้วก็ตั้งใจจะปล่อยตัวออกจากทีมอยู่แล้วนะครับ อ่าแบบยืมตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะก็ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวอันนี้ยังไม่สรุปนะกันนะครับเรามาลองซาเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับเดี๋ยวผมมาพูดอีกที อ่า เดี๋ยวค่อยมาสรุปอีกทีช่วงอ่า เกมกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วกันนะ before the match นะครับแล้วก็คือไอช่วงอาทิตย์เนี่ยที่เป็นเบรกทีมชาติเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับก็ก็จะกลับมานะครับสำหรับช่วง Academy of Blue นะเดี๋ยวก็ติดตามกันนะสำหรับผมจะอ่า พูดถึงนักเตะดาวรุ่งคนไหนนะครับที่ น่าจับตามองแล้วกันนะครับที่ผมตั้งใจทำช่วงนั้นนะครับสำหรับ Academy of Blue ในรายของย้ายเข้าเนี่ย นะครับเอาไม่ไม่พูดถึงค่าตัวแล้วกันนะครับคือย้ายเข้ามาเนี่ยอันนี้คือดึงมาเพื่อเล่นชุดใหญ่จริงๆนะครับก็คือมีหกรายด้วยกันนะครับ ก็คือย้ายก็ ผมเรียงตามนะถูกผิดไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ ฮาคิมซีเยนะครับย้ายมาก่อนเลยนะครับคือเซ็นล่วงหน้าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ติโมแวร์เนอร์นะครับเมษาพฤษภาเราๆนี้ครับที่เซ็นมา แล้วก็เบนชีเวลนะครับแล้วก็ย้ายมาจากเลสเตอร์นะ เตียโกซิลวานะครับเซ็นฟรีจากเปเช่นะครับส่วนคายฮาแวร์ตซ์เนี่ยค่าตัว ก็ คือค่าตัวแพงสุดในตลาดซัมเมอร์นี้ของเชลซีนะครับค่าตัวประมาณเจ็ดสิบกว่าล้านนะครับเจ็ดสิบล้านนะครับประมาณนี้ครับคือเอาเป็นว่าอ้างอิงหลักๆจาก บี บี ซี แล้วกันนะครับคือเขาบอกว่า กับแมตต์ลอนะของเทเลกราฟที่เขาบอกว่าอ่าเจ็ดสิบล้านนะครับคือรวม add-on แล้วคือเจ็ดสิบล้านโอเคก็ประมาณนี้คือไม่ได้เป็นนักเตะที่แพงสุดนะยังเป็น เกปาอาริซาบาลาก้าอยู่นะที่สิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็รายสุดท้ายนะครับคือดึงมา อ่าช่วง ประมาณปลายเดือนกันยานะครับก็คือเอดูอาร์เมนดี้นะครับเมนดี้นะครับผู้รักษาประตู ของแลนส์นะครับเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเลยนะเกือบสองเมตรนะประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเซนนะครับย้ายมาจากแลนส์นะครับ อายุยี่สิบแปดปีนะครับถ้าถ้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอ่อเดี๋ยวดู ดูเช็คอีกทีนะว่าใช่หรือเปล่านะก็ยี่สิบแปดปีครับก็ เป็นคน เป็นสัญชาติเซเนกัลนะครับ ก็ย้ายมา ร่วมทีมเชลซีนะวัยยี่สิบแปดปีนะครับ ก็ราวๆนี้ครับบทสรุปก็คือคือนักเตะชุดใหญ่คือเชลซี เหมือนจะ ไม่ได้ขายแบบว่าปล่อยตัวแบบขายเลยนะแบบขายแบบถาวรนะคือแบบส่วนใหญ่จะยืมตัวทั้งนั้นเลยนะครับก็คือโดยส่วนใหญ่นะครับก็คืออย่างมาริโอปาซาลิสอะไรเงี้ยที่ปล่อยแบบอ่า แบบปล่อยแบบถาวรอะไรเงี้ยส่วนยืมตัวเนี่ยมีมันก็มีเพิ่มด้วยนะจากเนี่ยจากห้าคนที่ผมลงชื่อลงลงไว้ในในภาพนะครับก็คือมีทางอีธานอัมปาดูนะครับคือ อ่า อีธานเอมปาดูนะครับคือย้ายไปเชฟยูนะครับแล้วก็ส่วน คอนเนอร์กาลาเกอร์นะไปเวสต์บอมวิชอัลเบียนนะครับ ก็ตามนั้นนะครับอาร์มันโดโบจาไปวิเทสอาร์เนมนะครับ ก็ราวๆนี้นะครับก็คือที่ปล่อยออกไปนะครับคือหลักๆที่ผมเอามาลงก็คือ มันทีมชุดใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับส่วน มาร์กุยฮีนะครับก็ไปสวอนซีนะครับแมตต์มีอัสกานะครับไปอันเดอร์เลชนะครับ ก็ บทสรุปประมาณนี้นะครับก็เจมี่คัมมิงไป สตีเวนเนชนะครับ สำหรับเจมี่คัมมิงคือเหมือนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มาเป็นผู้รักษาประตูสำรองให้กับเชลซีช่วงต้นช่วงต้นฤดูกาล รู้สึกว่าช่วงต้นๆนะครับที่มีอุ่นเครื่องอะไรกับไบรตันหรืออุ่นเครื่องอะไรราวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ผิดขออภัยนะครับก็ ราวๆนี้ครับสำหรับบทสรุปนะครับก็คือ ย้ายเข้าเนี่ยก็สรุปอีกทีนะครับย้ายเข้าเนี่ยมีฮาคิมซีเยสนะครับย้ายมาจากอาแจ็กซ์นะครับติโมแวนเนอร์นะครับจากอาร์เบไลซิกนะ ย้ายมาอยู่เชลซีเบนชิเวลจากเลสเตอร์นะครับแล้วก็เตียโกซิวาฟรีจาก ย้ายฟรีครับจากเปเชคายฮาวเวสนะครับจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับแล้วก็เอดูอาร์เมนดี้นะครับจากแลนส์นะครับส่วนปล่อยออกเนี่ยคือเอาห้าคนหลักๆนี้ที่แบบว่าเป็นชุดใหญ่นะครับก็คือลอสบาร์คลีย์นะครับ รูเบนลอฟตัสชีกนะลอสบลอสบาร์คลีย์เนี่ยไปวิลล่านะครับแอสตันวิลล่ารูเบนลอฟตัสชีกนะไปฟูลแลมนะครับ ดีเอโมเอบากายโกนะไปนาโปลีนะมิชีบาชูยีไปคริสตัลพาเลสนะครับส่วนดาวิเดซัปปาคอสตาก็คือไปเจนัวก็คือในรายของวิกเตอร์โมเสสเนี่ยยังไงก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าข่าวไม่ได้ออกนะว่าจะไปอินเตอร์เลยหรือเปล่าไม่รู้นะบทสรุปนะแต่ผมบอกว่าถ้าไม่ได้ย้ายผมว่ายังไงซะผมคิดว่าแลมพาร์ดอาจจะ หยิบเอามาใช้งานนะสำหรับวิกเตอร์โมเสสนะคิดความคิดลึกๆนะความคิดส่วนตัวของผมนะใจในในใจลึกๆนะคิดว่านะครับว่าวิกเตอร์โมเสสอาจจะ มามีส่วนร่วมกับ ทางทีมนะในทีมชุดใหญ่นะครับก็สำหรับ บทสรุปก็ประมาณนี้ครับก็สรุปไม่ ยาวมากไม่ไม่ยาวมากนะครับสำหรับช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ นะเพราะว่ามันเป็นตลาดที่ ผิดปกตินะครับไม่ได้ว่าว่าเหมือนตามปกติที่ปิดช่วงเดือนกันยายนอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ปิดตุลาคมเลยนะครับ ทุกทีจะปิดช่วงประมาณสิงหานะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสิงหาคมนะครับสิ้นเดือนสิงหานะครับ ก็มันไม่ได้มาปิดตุลาขนาดนี้คือ มันมันเป็นช่วงที่ทั้งโลกก็เจอโรคระบาดโควิด สิบเก้า มันก็เลย ตลาดรอบนี้มันก็เลยยืดออกไปนะครับแล้วก็มันเป็นเหมือนตลาดออนโลนจริงๆนะครับคือยืมตัวเยอะมากนะครับสำหรับตลาดรอบนี้ไม่ได้แบบว่าซื้อกันแบบ ปังๆอะไรแบบค่าตัวเป็นสถิติโลกอะไรแบบนี้คือแบบย้ายกันแบบเออวือหวานะครับ เพราะว่าตามจริงเนี่ยเหมือนเพ่งเล็งกันไปที่ดีลของแมนยูกับ จาดอนซานโชนะแต่ว่ามันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับสำหรับ ซานโช ก็เชียร์นะนะครับตลาดรอบหน้าถ้าทุกอย่างมันกลับมาเนี่ย เชลซีก็อาจจะเป็นหนึ่งในทีมที่ไปแย่งตัวกับทีมอื่นๆนะครับสำหรับจาดอนซานโชไม่แน่นะครับอันนี้ไม่แน่นะครับ ส่วนคารามาสันโอดอยก็ไม่ได้ย้ายนะสรุปแล้วคือโอ้โหตอนแรกหนาหูมากนะช่วง ก่อนเกมกับคริสตัลพาเลซนะช่วงระหว่างเกมด้วยและหลังเกมเนี่ยโอ้โหข่าวหนาหูมากนะว่าบาเยิร์นจะเอาให้ได้นะสุดท้ายเขาก็ไปเอาพวกดักลาสคอสตาแล้วครับแล้วก็ไปเซ็นพวกอิลิก อิลิกแม็กซิมชูโปโมติงอะไรแล้วก็ปล่อย อ่า นักเตะรายอื่นๆไปไม่รู้นะว่าบาเยิร์นปล่อยใครบ้างผมก็ไม่ได้ตามนะครับ อันนี้เอาหลักๆนะสำหรับเชลซีนะ ที่สุดท้ายแล้วลูดิเกอร์ก็ไม่ย้ายนะเพราะว่าเหมือนเชลซีก็ขัดขวางไม่อยากไม่ปล่อยนะเพราะว่าสเปอร์อยากก็สนใจจะดึงตัวนะครับแล้วก็เอซีมิลานสุดท้ายเจรจาก็ไม่เป็นผลแล้วก็ พอมาช่วง ชั่วโมงท้ายๆนะของเมื่อคืนก็ ทางสื่ออังกฤษเขาบอกนะว่าลูดิเกอร์จะอยู่กับทีมต่อนะครับแล้วก็ โทโมริเนี่ยครับคือยังเหลืออยู่รายหนึ่งอ่ะโทโมรินะครับว่าไม่รู้จะย้ายหรือเปล่านะอันนี้ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าตลาดในประเทศระหว่างประเทศเนี่ยในอังกฤษด้วยกันเนี่ยอย่างเดอะแชมเปี้ยนชิพอะไรเงี้ยมัน มัน มันยังมีเวลาถึงวันที่สิบหกนะแต่ว่าคือผมเชื่อนะว่าถ้าถ้าไม่ได้ย้ายในพรีเมียร์ลีกเพราะว่านักเตะคงไม่ย้ายนะครับสำหรับ สำหรับทีโมอ่าสำหรับฟิคาโยโทโมรินะครับคือเก็บไว้อดีนะผมบอกเลยนะครับว่า อ่าช่วง อ่าฤดูกาลนี้ มันจะเป็นฤดูกาลที่ผิดปกตินะครับอย่างที่ผมบอกใน After the Match ในเกมที่แล้วนะ มี squad depth ใหญ่ไว้ดีแล้วครับมีจำนวนนักเตะให้เลือกเยอะดีแล้วนะครับ เพราะว่า โปรแกรมมันถี่มากนะครับแล้วก็เผื่อนักเตะมันเผื่อไว้นะผมเผื่อในกรณีผมดอกจันไว้ ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะว่า เผื่อนักเตะมีบางคนที่ติดโคโรนาไวรัสอะไรแบบเนี้ยคือติดโควิดมันต้องพักสิบสี่วันเลยนะครับ นะเนี่ยอย่างผลกระทบอย่างซาดิโอมาเน่กับเตียวเตียโก้คันทาร่าของเมลิเวอร์พูลครับที่ผลกระทบเลยนะครับที่ มีพอผลตรวจติดเชื้อโควิดนะครับเนี่ย สิ่งที่ผมบอกว่าแบบ ควรที่จะอ่ามี squad depth ที่แบบว่า ในตำแหน่งนี้เรามีแล้วตำแหน่ง อื่นๆเราแบบว่าสมมติเจ็บไปหรือติดโคโรนาไปแล้วมันยังมี นักเตะคนเนี้ยอ่ะเข้ามาในตำแหน่งอะไรแบบนี้นะครับ สำหรับ ช่วง Transfer Talk เป็นบทสรุปนะครับตลาดนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ ของเชลซีก็ ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ